เจ็ดสิบปีพระองค์เหนื่อยยากมา เจ็ดสิบปี ไม่ได้อยู่ในความสบายเลย นะครับ เจ็ดสิบปีพระองค์ท่านไม่ได้อยู่ในความสบายเลย ทั้งในหลวงรัชกาลที่เก้าและสมเด็จพระราชินี ท่านดูข่าว ในพระราชกรณียกิจเสด็จเหนือเสด็จใต้แต่ละที่ลำบากทั้งนั้น ผมเองได้มีโอกาสตามเสด็จสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถสิริกิติ์ ไปตามป่าตามเขา ท่านก็ไป นัดพวกกลุ่มแม่บ้าน พระองค์ท่านไม่ได้ไปสร้างฉากสร้างภาพนะครับ เสด็จไป ปกติเสด็จไปเยี่ยมเยียนประชาชนแล้วก็กลับแล้วครับ นี่พระองค์ท่านอยู่ทรงงานจนสี่ทุ่ม